ฟ้ายังมีมนต์
เฮ้ยเป็นก้อนขนาดเนี้ย
อุ้ย
ฝนยังมีวันแล้ง
ช่วยเคลียร์ให้ไหม
นี่
สลากยังมีกินแบ่ง
เจ๊ครับ
เบอร์อะไรคะลุง
แต่หากจะแบ่ง
ใจนี
แม็ก้แม็ก
ไม่มีทาง
เบอร์อะไรอ่ะ
เออ
กีตาร์ไอ้ไม้สองค่ะ
เอาเฮ้ย ลองพี่ถ่ายมาได้ปะ
พร้อมยังพร้อมยัง
อ่า แป๊บนึงนะครับเพื่อนครับ
อ่า
เออเขิน ทำอะไรเนี่ย
แต่มีดนตรีใช่ไหมครับ
ดนตรีครับ
โอเคดีมาก
ขอบขอบคุณครับ
อยู่คนละฝั่งมะ เอ้า
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออรู้รู้จักเรื่องของ เคยได้ยินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคยเคยได้ยินนิทานเรื่องลิงแก้แหไหม พวกเรามาช่วยกันแก้ไมโครโฟนพวกนี้เลย นะ พี่ว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะเนี่ย
เห็นไหมอายเขาไหมดูสิ แก้มาหลายรอบมันก็พันอีกครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาลองดู
เฮ้ยไม่ต้องครับ
อ่ะเร็ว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 
เอาเลยเอาเลย
โอเค
เซียนเหนื่อยแล้วเซียนเหนื่อยแล้ว
แข่งกันเลยเร็วๆเลย
เอาเลยเอาเลย
สมา อย่าปล่อยของมากเอ้ย เอาแต่ให้เพราะที่สุดจากใจ
อุ้ยเพี้ยนปะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฟ้ายังมีมนต์ ฝนยังมีวันแลง สลากยังมีกินแบ่ง แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง
น้ำมันยังมีหมด รถยังมีวันลา แต่หากจะให้ล้างใจ หมดจนลืมเธอไปไม่มีทาง
เฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม
แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน จะเปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
เมื่อกี้มีดีอยู่อันหนึ่ง
สียังมีเปลี่ยน เขียนยังมีวันลบเก็บก่อนเก็บก่อน ละครยังมีวันจบ แต่หากจะจบใจนี้ไม่มีทาง
ร้านยังมีวันปิด คิดยังมีหยุดคิด แต่หากจะให้คิดปิด
ดีนะเนี่ย
ปิดไม่ให้คิดถึงไม่มีทาง
เฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีใหม่
แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน แต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม
อันนี้ได้
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
อ่าอันนี้ก็ดี
อยู่อย่างนี้ ได้ยินไหม
เออชอบตรงนั้น อ่าเห็นไหมได้ยินไหม
ได้ยินไหม เข้าใจไหม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
เอาหาหาของแล้วพวกเรา
โอ้ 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 เอ้ อืม
เออเออเมื่อกี้พี่ติ๊กเห็นแล้วมี
เออเพี้ยนเยอะอะฟังฟังฟัง
เข้าใจว่าอาจจะเก็บเก็บอะไรไว้บ้างบางอย่างนะ ก็ต่างคนก็ต่างดีนะเมื่อกี้มีจุดสำคัญที่หยิบเอามาใช้แต่ว่าวันแสดงจริงอาจจะ มีมากกว่านี้นะกักไว้หน่อยแต่สิ่งเอ่ออย่างตัวเมื่อกี้
ครับ
สำคัญก็คือเรามีความสามารถกันอยู่แล้ว แล้วก็มีข้อจำกัดตรงที่ว่า ท่อนสุดท้ายเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่ยาวมาก
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ก็จำเป็นที่ต้อง
ให้ให้เขายืดให้
เนี่ย อ่ะไม่ต้อง
อ๋ออ๋อไม่ใช่ครับ
ปล่อยของ รับของ
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยของแล้วก็รับของคือคือมันมันมันไม่ใช่ว่าไม่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้นะคือ
ต้องผ่านกัน
battle เนี่ยมันจะต้องมีกฎและกติกา นะครับเพราะฉะนั้น เราปล่อยมา เขาก็ต้องปล่อยมา ให้แต่ละคนเนี่ย มีกติกาในการในการต่อสู้กันแบบ เห็นชัดเจน แจ่มใสกุ๊ก อ่าแล้วก็เมื่อกี้พี่ติ๊กพี่ติ๊กเห็นอย่างหนึ่งเรื่องด้วยเพลงเพลงนี้แท้ที่จริงแล้ว ถ้าอยากจะให้มัน ให้มันให้มันสมบูรณ์แบบให้มันเข้าถึงอ่ะคือเพลงเพลงนี้เนี่ยลักษณะมันเป็นกึ่งร็อกนะครับ ท่วงทำนองของมันเนี่ยมันจะตึกปะตึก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 ปะยิ่งช่วงระหว่างอาจจะร้องฮ่าฮ่าอะไรสักอย่างเนี่ยดนตรีมันจะค่อนข้างกระแทกกระทันเพราะฉะนั้น
ใช่
พี่คิดว่าน่าจะ ใช้ความเขาเรียก attack ของเรา ออกมามากกว่านี้
ค่ะ
แล้วก็ปรับใช้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะ คำต้องชัดเจนเมื่อกี้ยังมีพวกชัวร์ๆอะไรยังมีอยู่บ้างเล็กน้อยทั้งสองคนนะก็อาจจะเป็นวัฒนธรรมใหม่ไปแล้ว
ครับ
อุ้ยไม่เกี่ยว
ก็พยายามนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาก็รณรงค์เรื่องนี้กันอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าถ้าปรับได้ก็ดีแล้วก็สิ่งสำคัญคือตรงเมื่อกี้ที่พี่ติ๊กบอกว่าให้เข้าถึงกับเพลงของมันแล้วก็บางที
ครับ
เมื่อเมื่อเรา ซาบซึ้งกับดนตรีที่พี่ๆเขาทำมามันก็ พาให้เราไหลไปได้นะครับแล้วก็ ไอ้ช่วงที่เราจะต่อสู้กันให้มันชัดเจน มีบางครั้งที่ทำได้ดีเนี่ยทั้งสองคนเลยนะพี่ติ๊กเห็นสิ่งดีๆทั้งของทั้งสองคนแต่ว่าถ้าวันจริงเนี่ยสงสัยจะต้องมีดีกว่านี้แน่ๆนะครับนะครับอ๋อ
ข้อนอแน่นอนค่ะ
แล้วก็ท่าทางอะไรต่างๆดูนะให้มันเหมาะสมให้มันเข้ากัน
ค่ะ
แล้วก็ มีความเป็นตัวของตัวเองด้วยทั้งสองคนนะครับ
ครับ ได้ครับ
อ๋อแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เย้
ครับ แหลมฮะแหลมแหลม
ลำเลยลำเลย
ก็เอ่อ เด็กๆนั่งแล้วก็เตรียม เตรียมตัว <laughs> ก็วันนี้ เรียกว่าไงดีก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะคะขอบพระคุณพี่ติ๊กมาก
ขอบคุณครับเช่นกัน
ที่มาช่วยให้ความรู้น้องๆนะคะแล้วก็ทำให้เราชัดเจนขึ้นว่า battle ยังไงให้สนุก
ครับ
ได้ความรู้ด้วยเลยชอบมาก ยังไงขอให้ตัวแทนของน้องๆมาขอบคุณพี่ติ๊กเป็นทางการนะคะ กุ๊กกุ๊ก
ครับก็ผมเป็นตัวแทนน้องๆครับในฐานะอาวุโสสุดในบ้านก็ ขอบคุณพี่ติ๊กมากที่มามอบสาระบันเทิงให้แก่พวกเรานะครับ
ครับ
วันนี้เชื่อว่าน้องๆคงได้รับสาระเอาไปปรับปรุงใช้ในวันเสาร์นี้นะฮะ
อ่า
อยากชวนพี่ติ๊กมาดูด้วย เสาร์นี้ว่างไหม
อยากให้มาไหมล่ะ I will be there. <laughs> อ่า
นี่แสดงว่าจะมาใช่ไหมครับ
ฮะมาดิ
<laughs> เย
มามามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับ
้ โอเคเจอกัน
ก็อ่า
ครับผม
เดี๋ยวก็ ก่อนจะจากกันไปนะครับพี่ติ๊กอยากจะฝากบอกนิดหนึ่งว่า เราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ มี ความหวังนะครับแล้วก็นอกจากตัวพวกเราเองก็ยังมี หลายๆคนที่อยู่เบื้องหลังของเราครอบครัวเราแล้วก็แฟนที่คอยเชียร์เรา สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า เราจะต้อง ไปถึงจุดที่เราตั้งเป้าไว้ นะครับ ให้อย่างขาวสะอาดโปร่งใส แล้วก็มีความสุขกับมัน นะครับอย่าได้เกิด สะกดคำว่าเหนื่อยคำว่าย่อท้อเป็นเราต้องสะกดไม่เป็นนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี สิ่งสำคัญก็คือเมื่ออยู่บนเวทีแล้ว อาจจะไม่มีการย้อนเวลาถอยหลัง